ครับก็ขอสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามา ดูคอมเครื่องครับนี่ฮะ เคยใช้อยู่นะครับแล้ว ไม่ได้ใช้นานทิ้งไว้นานไม่ได้ใช้ <coughs> พอมาใช้อีกทีก็คือ เปิดไม่ติดแล้วครับ เนี่ยครับน่าจะเป็นยี่ห้อนี้ครับ ตอนนี้เลยเซอร์ๆเลยครับ อันนี้ว่า เราก็เลยต้องมาทำการ แกะดูด้านในนี่ก็จะพบกับโอ้โยงใหญ่เต็มหมดเลยครับ นั้นถ้าการคอม เคยใช้แล้วทิ้งไว้นานไม่ได้ใช้นะ ก็เปิดไม่ติดระดับแรกเลยเนี่ยฮะแกะแกะฝาก่อนเลยครับไม่ต้องอะไรมากเลยแกะฝานะครับแล้วก็ถอดพวกแรม มีอะไรเสียบอยู่บ้างถอดออกหมดเลยนะครับเพื่อจะมาทำความสะอาดอย่างนี้นะฮะนี่ ทำความสะอาดนี่เลยครับเนี่ยอันนี้อันดับแรกต้องทำความสะอาดก่อนครับอย่างอื่นเรายังเช็คอะไรไม่ได้แล้วก็ ดูว่ามี รอยหนูเข้ามาไหมแต่เครื่องนี้ไม่น่าจะมีนะครับจากขี้ฝุ่นนี่ครับเต็มหมดเลยครับโอเคนะแล้วเราเปิดฝาครับทำความสะอาดเพราะว่านี่ครับ power supply นี่เราต้องเป่าหมดเลยนะครับเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นนี่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ นี่หลักการแก้ไขเบื้องต้นนะอาการ เปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดเปิดไม่ติดจะมีหลายอาการครับแต่นี่อีกอาการหนึ่งคือเปิดไม่ติดแล้วก็แค่ต้องทำความสะอาดเขาก่อน แบตนี้จะมีแบตแบตถอดไปเลยครับไปวัดไฟด้วยแบตมีไหมมีไฟไหม ทิ้งไว้นานนะครับแล้วก็ต่อไปนี่ครับ รุ่นนี้เขามีสายการแรมนะครับอันนี้เป็นเครื่องเครื่องเครื่องแบรนด์เลยนะครับเครื่องแบรนด์ก็แกะได้ครับเครื่องแบรนด์เครื่องประกอบไม่ตังเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแฟลชก่อนแรม แรมก็แกะมาเลยครับแกะมา แล้วก็นี่ฮะการ์ดแลนการ์ดจอการ์ดจอเลยตอนแรกสภาพมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับขี้ฝุ่นเต็มหมดเลยนะครับด้านนี้ เพราะมันจะคว่ำอยู่อย่างนี้นะเวลาใส่งานเนี่ยด้านนี้ขี้ฝุ่น ลืมขี้ฝุ่นนี่คือไฟฟ้าสถิตอย่างดีเลยนะครับ การ์ดแลนเหมือนกันขี้ฝุ่นที่เช็ดออกไปแล้ว ปัญหานะครับคืออันดับแรกเลยเปิดไม่ติดอย่าเพิ่งเอาไปร้านครับ แกะฝาข้างออกเลยที่มันแกะได้เสร็จแล้วก็ถอดถ้าคนเป็นต้องเป็นหน่อยนะต้องมีความรู้นะแล้วก็เข้าไปหาศึกษาความรู้ได้ใน YouTube มีสอนเยอะแยะครับแกะแรมออกมานะครับ แกะแรมก็จะดึงดันสลักหัวสองข้างมันจะกระเด้งออกมาแล้วครับเนี่ยฮะแรม ถ้าของใครไม่มีการ์ดจอก็จะเป็น onboard อ่าก็เอามาออกมาแค่แรม รุ่นใหม่ๆหน่อยก็จะไม่มีการ์ดแลนเพราะมีแลนในตัวแล้วก็ ไม่ต้อง ก็มีถอดหลักๆคือแรมแรมยังไงอาการถอดเปิดไม่ติดนะ แรมเลย ที่ผมบอกว่าต้องทำความสะอาดคือเครื่องเครื่องมันขี้ฝุ่นเยอะแล้วแต่เครื่องไหนถ้า ไม่มีขี้ฝุ่นแต่ว่าก็เปิดไม่ติดก็ให้ถอดแรมมาก่อนแล้วมาทำอย่างนี้นี่ครับหายยังลบมา ยังลบปาดปลายแหลมๆมันหน่อยครับแล้วถูมาเลย ถูไปนะครับถูไปถูไปเนี่ย ถูให้มันเกิดความมาเงาอย่างนี้เหมือนที่มันมาแรกๆเพราะบางทีมันหมองพอมันหมองเนี่ย ไฟฟ้ามันไม่ผ่าน แค่ลายเดียวไม่ผ่าน คอมก็เปิดไปติดแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ต้องถูเขา ทำความสะอาดครับนะแล้วเวลาถูระวังด้วยนะครับระวังข้างบนนี้ด้วยนะ ไม่เอ่ยเดี๋ยวผมให้ดู มันมีชิปเม็ดเล็กๆอยู่นี่ระวังด้วยนะครับที่ผมบอกให้ใช้ต้องใช้ยางลบปลายแหลมๆก็เพราะเนี่ยครับไม่ให้มันไปโดน ชิปนะครับ นี่อย่างเงี้ยถูอย่างนี้ครับ บางคนหรือบางใครอาจจะใช้น้ำยาอะไรก็ได้แต่ว่าผมว่ายางลบยางลบเนี่ย ชัวร์สุดแล้วครับ เพราะมันได้ได้เกิดการถูน้ำยามันก็แค่ลูบๆผ่านนะครับ อันนี้มันถูข้าวออกไปเลยเนี่ยฮะก็เหมือนเราลบลบอะไรอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็แต่ก็ระวังเม็ดชิปด้านบนหน่อยอย่างเงี้ยหน่อยฮะถูสองด้านหมดเลยอันนี้ผมถูไปแล้วนะถูดูอีกทีนึงมันเงาเลยเนี่ยใช่ไหมมันเงาอยู่แล้วเพราะผมถูไปแล้ว นะครับถือถูสองด้านนี้เลย เนี่ย ถูเสร็จ อ่าเราก็ไปลองใส่แล้วก็ลองเปิดดูฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนโอเคนะครับ นี่เหมือนกันถ้าใครมีการ์ดจอนี่อย่างหนึ่งการ์ดจอปัดฝุ่นหมดเลยนะใช้แปรงนี่ครับนี่ ไม่ต้องอะไรเนี่ยแปรงทาสี ซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะซื้อมานะนี่พอดีผมยังไม่ได้พัน ให้หาก็เทป ก็เทปนี่นะ พันตรงเหล็กนี่หน่อยนึงก็เทปพันสายไฟอ่ะพันตรงเหล็กหน่อยเพราะเพื่ออะไร บางทีเราไปถูแล้วมันพลาดไปถูโดนพวกเนี้ยเนี่ยอย่างมันไปไปไถโดนเนี้ยมันจะไม่เป็นรอยครับ ไอ้เหล็กนี่มันจะไม่ไปขูดกับอะไรนะครับที่ให้พันไม่ใช่อะไรหรอกครับ ไม่ให้มันไปขูดจริงๆอ่ะมันต้องพันก็เทปพันสายไฟสักหน่อยนะ เนี่ยพอใช้แปรงปัดเนี่ยเราใช้แปรงปัดเนี่ยแปรงมีประโยชน์นะครับเนี่ยไว้เนี่ยได้อย่างเงี้ยนะ หาซื้อติดไว้ครับแปรงทาสีอันมีตังใครจะใช้นิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วก็ได้แล้วแต่สะดวกครับถ้าสองถ้านิ้วหนึ่ง หรือพู่กันเนี่ยมันก็จะสามารถชอนชัยเข้าไปได้นะครับเนี่ยถ้าเป็นพู่กันนะจะแปรงนั้นไม่เข้าถ้าเป็นพู่กันจะชอนชัยเข้าไปได้พู่กันมายุไอ้สง่ามายุรานะครับเบอร์สิบสองอ่ะ เบอร์สิบสองเบอร์ยี่สิบสี่เลยเบอร์ใหญ่หน่อยเบอร์สิบสองน่าจะเล็ก สิบสองหรือยี่สิบสี่ที่มันจะใหญ่หน่อยผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้เนี่ยแปรงปัดเสร็จแล้วก็ ส่วนไหนที่เป็นทองเหลืองเห็นไหมเนี่ยตรงไหนที่เป็นทองเหลืองแล้วก็นี่ยังลบ เหมือนกันถูเหมือนแรมแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถูเหมือนแรมก็ระวังนิดหน่อยมันมีชงมีชิปอะไรไหม นี่ฮะ ประมาณนี้นะข้างหลังนี้ไม่ต้องไปเอา น้ำไม่ต้องเอาน้ำยงน้ำยาอะไรใช่ไหมครับแปรงปัดแค่นี้พอครับ นะแปรงเนี่ยปัดเนี่ยอย่างเงี้ย ปัดนิดนิดนึงพอ ไม่ต้องไปเอาทินเนอร์ไม่ต้องอะไรล้างนะครับแค่นี้พอ นะครับเพราะว่า การ์ดจอนี่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยนี่เราเจอแล้วก็ถู ถูให้เกิดความเงาครับเนี่ยกัน เราถูตรงนี้ได้เพราะจุดหนึ่งที่มันถูไม่ได้คือในไอ้ร่อง ในร่องที่ใส่พวกสล็อตพวกนี้เราลงไปถูไม่ได้ครับอย่าอะไรมาถูนะครับ แปรงก็ไม่ควรไปปัดนะจริงๆแล้วนะเพราะอะไรเกิดบางทีเราไปปัดแล้ว มันไปหนีบขนติดหลุดข้างในเนี่ย ใส่บางคนใส่ก็ไม่ติดครับเพราะขนมันไม่บังอยู่ มันจะเป็นขาอะไรกันฮะมันจะเป็นขาทองเหลืองเล็กๆเพื่อมันขยันเนี่ยขนเนี่ยไปบังอยู่มันก็ไม่ติดแล้วครับ นั้นไม่แนะนำนะครับให้ลมเป่าเอา ให้ใช้ลมเป่า พอลมเป่าแค่นั้นพอ นะครับแล้วก็ลูบผ่านๆได้ปัดแบบผ่านๆนี้นะ มุดมุดเป็นร่องไปเงี้ยแล้วก็ปัดผ่านนี้อย่าไปจิ้มลงไปงี้นะ ปัดผ่านนี้ ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็คือคอมใครมีปัญหานะครับครั้งแรกไม่ได้หรือไม่ได้ใช้มานานเนี้ยและเอามาเปิดเปิดไม่ติดนี่เลย ถอดแรมมาก่อนถอดแรมก่อนแล้วจอเราทำความสะอาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออลืมบอกไปนี่แบตแบตเตอรี่นี่ถอดมาวัดด้วยเนี่ยอย่างก้อนนี้ผมถอดมาวัดแล้ว ไม่มีไฟเลย ไม่มีไฟแล้วก็เตะ แล้วก็หาซื้อมาใส่ใหม่แค่นั้นเองครับ แบตเตอรี่นี่เรียกแบตแบต bios นะครับ แต่งั้นคุณขัดแรมแล้วก็เปิดไม่ติดผมจะขึ้น เอฟ หนึ่ง คนไม่เป็นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยบางเครื่องไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วแต่ยี่ห้อที่เขาทำมาโอเคเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวมาถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็ใส่นะฮะใส่กลับไปที่เดิมครับเนี่ยแบบนี้ นี่เราเป่าทำความสะอาดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิม นะ เดี๋ยวเราก็มาลอง test กันนะครับ ก็แล้วก็เรียบร้อยแล้วเปิดแล้วครับเนี่ย เข้าแล้วเซเว่นติดแล้วนะครับตอนนี้เปิดติดแล้วนะครับ มีเทคนิคอย่างหนึ่ง จอบางรุ่นนะ ที่มันสามารถเสียบ ดี วี ไอ กับ อะไร เอ ดี ไอ อะไรได้ได้นะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเวลามันจะขึ้นหน้าจอ ขึ้นว่า Digitech กับ Analog ถ้ามันขึ้น Digitech แล้วภาพมันไม่ไปไหนเลยนะให้คุณกดปุ่มตรงเนี้ย ปุ่มไหนสักปุ่มน่ะกดปั๊บให้มันเปลี่ยนเป็น Analog แล้วมันก็จะเข้าภาพนะครับบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้มีนะครับ อย่างคุณใช้สายหัวสีฟ้าสายรุ่นเก่าอ่ะ ถ้าจอมันขึ้น Digitech เนี่ยมันจะไม่เห็นภาพนะครับเราต้องกดตรงนี้ที่จอนะกด auto ก็ได้หรือกดตรงนี้บริเวณปุ่มเนี้ย จะมีอยู่ ให้มันขึ้นเป็นอนาล็อก แล้วมันก็จะเข้าภาพนะครับ โอเคปัญหานี้ หลายคนกันเจอคือ คนชาวบ้านชาวบ้านไม่เคยรู้ครับเขาจะเจออ่าเควนี่เครื่องเข้าได้นะครับแล้วนี่แต่นี่เครื่องของ เอฟ ซี เขานะยังเป็น Windows เซเว่น อยู่แต่มันใช้ได้นะใช้ได้เพียงแต่ว่ามันอัปเดต พวก Google ไม่ได้อันนี้เขาจะไว้ใช้ให้ลูกเรียน พวกเครื่องก็ทิ้งไว้นานมากรู้สึกว่าจะสี่ห้าปีแล้วเพราะบอร์ดนี่ยังเป็นเจ็ดเจ็ดห้าอยู่เลย แต่ว่าเครื่องก็โอเคเข้าไวอยู่แรมมันมีอยู่ทั้งหมดประมาณหกกิก ก็โอเคนะฮะ เป็น อี ห้า เครื่องที่เราทิ้งไว้นานนะคุณบอลเราเข้ามาเนี่ยบางที
เจ็ดศูนย์ศูนย์
ไอ้นู่นไอ้นี่มันจะเด้งขึ้นมาเพราะอะไรเนี่ยอย่างเนี้ยตรงเนี้ย เซเว่นเนี่ยเขาจะใช้ อันนี้จะใช้เป็นน็อตอ่ะเป็นตัวป้องกันไวรัส แต่เป็นทเวนสิบทุกวันนี้ไม่ต้องก็ได้เพราะมันมีอยู่มากันใน Windows อยู่แล้ว นี่มันก็เป็นเนี่ยของเก่าเนี่ยเราก็ลบออกก็ได้แล้วแต่ถ้าคือใครอัปเดตเอา serial ไปใส่ก็ได้นะครับอันนี้เลือกลบอัปเดตครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้สรุปว่า เข้าแล้วเราก็เข้ามา อ่าปรับค่านี่เวลาวันที่อะไรพวกนี้นี่นี่ครับ พอเครื่องใช้นานนี่แบตเบิดนี่คือถึงขนาดกระทั่งแบตหมดเนี่ยเราต้องเข้ามาตั้ง วันทงวันที่ใหม่มันถึงจะเข้า Google Google ได้นะครับถ้าเราไม่ตั้งวันที่ใหม่มันเข้า Google ไม่ได้นะครับบางคนงงอีก ไม่เข้ามาแล้วเห็นมันเข้าอะไรได้เลยเนี่ยแหละก็คือวันที่นี่สำคัญนะครับ พวก Google พวกอะไรพวกนี้เพราะว่ามันต้องใช้วันที่นะณปัจจุบันนะครับพวกนี้มัน ออนไลน์วันที่ณปัจจุบันนะเราต้องเข้ามาตั้งพวกวันที่อะไรนี่ก่อนนี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับก็มาสรุปกันง่ายๆเลยก็คืออันนี้ลองต่อ เนี่ยไวฟงไวไฟนะครับใช้ได้นะครับ ปกติ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาสรุปกันก็คืออาการเครื่องนี้ เปิดไม่ติดไม่ได้ใช้มานานเปิดไม่ติดก็ของเพื่อนๆท่านใดเป็นลักษณะแบบนี้ก็ลอง เอ่อแกะ ฝาข้างนะแกะได้ครับ PC นี่ไม่ยาก แล้วก็เป่าทำความสะอาดก่อนถอดแรมอย่างที่บอกไว้อะถอดแรมถอดการ์ดจอใครมีการ์ดอะไรมาก็ถอดออกมาขัดหน้าทองเหลืองนะครับ แล้วก็แบต แบตเตอรี่นี่เปลี่ยนเลยครับ ไม่ว่าจะมีไม่มีคือเปลี่ยนเลยครับเพราะแบตเตอรี่พวกนี้มันน่าจะสองปีถ้าไม่เปลี่ยนมันก็หมดแล้วครับ นะแต่มันจะไม่จำ bios มันจะไม่จำไอ้ที่อาการขึ้นแล้วต้องกด เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ตลอดก็แบตเตอรี่มีผลนะครับก็ประมาณนี้ครับ เครื่องคอมทิ้งไว้นานไม่ได้ใช้เปิดไม่ติดก็ลองซ่อมแกะ ซ่อมกันดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ